สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เสนอเครื่องบรรจุของเหลวอัตโนมัตินะครับ มี 5 ช่องนะครับ ใช้ขวด ก็เป็นพวกประเภทน้ำดื่ม ใช้ Arduino Nano จอ LCD 2004 นะครับ 20 อักษร 4 บรรทัด Powersupply 12 โวลต์ Driver Motor Stepping Motor นะครับ อันนี้ปุ่ม Start Stepping Motor อยู่ตรงนี้ อันนี้ระบบกรองน้ำนะครับ แล้วก็น้ำ ถังน้ำ มอเตอร์ปั๊มน้ำอยู่ตรงกลาง ตัวล่างนี้นะครับ คือถาด วางขวดน้ำนะครับ เครื่องนี้ใช้ Sensor ตรวจคุณภาพน้ำ โอเคไป test กันเลย กด start ระบบจะแม่นยำนะครับ เทน้ำได้ ตามเวลาที่กำหนดนะครับ เทสอีกครั้งนะครับ กด start ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแค่กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มปริมาณน้ำได้นะครับ ก็ต้องไปแก้ที่โปรแกรมนะครับ ขวดสูงกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็เปลี่ยนฐานวางขวดนะครับ ขวดให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็สูงขึ้นก็ได้นิดหน่อยนะครับ ตามสเปคตัวนี้ ความสูงไม่เกิน 20 เซน
นี่เพื่อนฉันก็หิวไส้กิ่วแล้วนะ หิวมากเลยอ่ะโทรสั่งไก่ทอดมากินสักกระป๋องเถอะ
รออีกแป๊บหนึ่งโอเค ข้างในเป็นไงบ้าง
เป็นอันว่าจบเรื่องแค่นี้ ไม่ต้องสาธยายเพิ่มอีกแล้ว